อันนี้ถ่ายแล้วต้องแปะ อันนี้ถ่ายแล้วต้องแปะ
ใช่โอ้ยก็นี่ที่จะลง YouTube ไง
ไอ้วิธีทำเอาไอ้อย่างอื่นไม่เอา
<laughs>
ไปอ่ะป้าไปเองนะ เนยสดปะคะ
เดี๋ยววันหลังเรา จะกินไก่ทอดน้ำปลา
อะไรฮะ
ไก่ทอดน้ำปลา นี่ไงที่บ้านสุดเจ้าของต้นตำรับเปล่า อยากกินนะ น้ำก่อนแล้วค่อยคอยดู แล้วก็ หรือว่าถ้าเป็นสูตร ขนมปังอร่อยนะ
ดูแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ทอด
เดี๋ยวมันปน
ทานหลากหลาย อะไรหลายแบบเลย จะได้ชิมฝีมือหลายแบบ
คนมาสนุกแต่คนทอดเริ่มไม่สนุก
มันคับแคบ
เอาออกไหมล่ะฮะ
เดี๋ยวลองทอดนี้ดูเผื่อมันจะดีขึ้น
ค่ะ ไม่ที่ว่ามันจะได้ไม่โดนในการตามที่มาด้วยไง
ค่ะมันไม่โดนนะคะแต่ว่ามัน ทอดได้น้อย
ข้างๆฝั่งนี้ไม่เอานี่ออกเลยไหมเนี่ย
เป็ดทอดยัง
ฮะ
เป็ดทอดหรือยัง
ยัง
รอเป็ดเนี่ย
ไฟมันแรงไม่พอพี่ผมกลัวว่าก่อนมันจะสุกไอ้นี่มันจะ ไหล
ไฟแตก
ข้างในจะไหลก่อนเพราะถ้าไหลก่อนปุ๊บน้ำมันจะเสียไป
โอ้เยอะนี่
เยอะฮะ
เป็ดทอดสุดท้ายด้วยนะ